ทำนะขนมตาลไม่ต้องใส่นะเด็กสมัยนี้ทำขนมตาลไม่เป็น นะครับแต่อาจารย์อยู่บ้านนอกนี่มันจะทำได้ขนมตาลนะส่วนแคลเซียมไฮโปคลอไรต์ก็เป็นสารฟอกขาวโซเดียมซิลิเกตโพแทสเซียมไอโอเดตก็ผสมในเกลือ อนามัยเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในอุตสาหกรรมการทำแก้วนะครับเขาใช้โซเดียมซิลิเกต นะโซเดียมซิลิเกต จึงตอบข้อที่3ครับ แคลเซียมไฮโปคลอไรต์ไปโรงงานกระดาษ ฟอกจางฟอกขาวฟอกอะไรพวกสีเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็เหลืออันเดียวคือโซเดียมซิลิเกต ซิลิเกตซิลิคอนพวกนี้ดีนะครับมาจากทรายนะ ต่อไปครับ27หากคนเราขาดธาตุไอโอดีนจะทำให้เกิดโรคอะไรครับโรคโลหิตจางไม่ได้แน่ขาดเหล็ก มะเร็งที่ต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์ต้องเกี่ยวกับอะไรล่ะกินนี่ให้แล้วก็ไอโอดีน โรคตับอักเสบมันก็ไม่ใช่ โรคคอพอกก็ไออะไรนะไอโอดีนแล้วถ้าขาดไอโอดีนทำให้เกิดโรคอะไรล่ะ ก็ต้องเป็นโรคคอพอกใช่ไหม มะเร็งที่ต่อมไทรอยด์ไอ้นั่นมันตรวจวัดนะครับเพราะนั้นจึงตอบข้อที่4โลหิตจางนี่ขาดอะไรล่ะ ขาดเหล็ก นะขาดเหล็กนะขาดเหล็ก โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่4 28ครับข้อใดเรียงจุดเดือดและจุดหลอมเหลวได้ถูกต้อง ธาตุ โลหะ ธาตุโลหะหมู่หนึ่ง ลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมลูบีเซียมขนาดเล็กไปใหญ่ ขนาดเล็ก โอ้โหดึงดูดแน่น ดึงดูดแน่น พันธะโลหะมากแต่ความเป็นโลหะน้อย จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะมากครับ เพราะฉะนั้น ในหมู่ละเราจะเรียงจุดเดือดจุดหลอมเหลวจากมากไปน้อยจากตัวบนไปตัวล่างได้เฉพาะหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งนะครับ หมู่หนึ่ง หมู่สองนี่เรียงไม่แน่นอนแล้ว หมู่สองแพลเลเดียมนี่สูงแต่แคลเซียมเนี่ยกลับสูงกว่าแมกนีเซียมไม่แน่นอนแล้ว เห็นไหม มันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นจะได้เฉพาะ หมู่หนึ่งจึงตอบข้อที่หนึ่งครับ ส่วนก๊าซ อะโลหะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวขึ้นอยู่กับแรงแวนเดอร์วาล แรงแวนเดอร์วาลแปรผันตรงกับมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลใหญ่แรงแวนเดอร์วาลมากขนาดอะตอมใหญ่แรงแวนเดอร์วาลมากจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง เพราะนั้นฟลูออรีนขนาดอะตอมเล็กฮีเลียมขนาดอะตอมเล็กจบเลยมันจะสูงได้อย่างไรล่ะนะ ไอโอดีนคริปตอนนั่นสูง นะครับ เพราะฉะนั้น จึงตอบข้อที่1ครับ29ข้อใดมีพันธะไอออนิกหรือพันธะไอออน กับพันธะโควาเลนต์โอ้อันนี้ต้องระวังเลย กรดอะซิติกสูตร CH3COOH โควาเลนต์หมดครับ แอมโมเนียมคลอไรด์จำได้ไหมกี้นี้ นะแอมโมเนียมนั้นเทียบเท่ากับหมู่หนึ่งมีประจุไฟฟ้าบวกบวกบวกหนึ่งคลอไรด์ลบหนึ่ง หมู่7ลบหนึ่งนั่นคือเป็นพันธะไอออนิกเอทานอลเอสอีกินได้ C2H5OH โควาเลนต์หมดครับ โซเดียมคลอไรด์โซเดียมเป็นโลหะคลอไรด์เป็นอะโลหะก็พันธะไอออนิกสิครับเห็นไหมวิธีการแค่โจทย์ต้องดูด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อที่2ตัวข้อที่2เนี่ยนักเรียนครับออกมาหลอกเด็กได้เลย อยู่ในแบบเรียน ออกมาหลอกเด็กได้ทำไมมาหลอกเด็กได้เลยล่ะอ้าว สูตรเป็นอย่างนี้ นักเรียนจะเห็นว่าไนโตรเจนก็เป็นอะโลหะไฮโดรเจนก็เป็นอะโลหะคลอรีนก็เป็นอะโลหะ น่าจะมีเฉพาะพันธะโควาเลนต์เท่านั้น แต่มันเป็นมีไอออนิกด้วย มันมีไอออนิกด้วยเพราะว่า ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับมันเกิดเป็นบวกบวกจับลบ ตรงนี้จึงเป็นพันธะไอออนิกครับ เห็นไหมเป็นพันธะไอออนิก ระวังนะตัวอื่นนี่ไม่ห่วงอะ ห่วงตัวนี้นักเรียน ไปเช็คไนโตรเจนอะโลหะไฮโดรเจนอะโลหะคลอรีนอะโลหะเฮ้ยโควาเลนต์หมด จบเลย ช่วงตรงเกิดเป็นแอมโมเนียมบวกได้บรรยายไปแล้วนะการเกิดแอมโมเนียมบวกแอมโมเนียมบวกเนี่ยแอมโมเนียแต่เป็นโควาเลนต์ แต่แอมโมเนียมบวกไปจับกับคลอไรด์เป็นแอมโมเนียมคลอไรด์เป็นไอออนิกเป็นของแข็งที่ระเหิดได้ระเหิดเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊ส ลูกเหม็นพิมเสนไอโอดีนการบูนแอมโมเนียมคลอไรด์น้ำแข็งแห้งพวกนี้ระเหิดได้ แล้วพันธะโควาเลนต์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ พันธะโควาเลนต์ จำได้ไหม พันธะโควาเลนต์แล้วมีพันธะโคออร์ดิเนตโควาเลนต์ พันธะโควาเลนต์ก็มีพันธะโคออร์ดิเนตพันธะโควาเลนต์อะตอมทั้งสองจ่ายอิเล็กตรอนจำนวนที่เท่ากันมาใช้ร่วมกันแต่ตัวบนนั่นเป็นพันธะโคออร์ดิเนตโควาเลนต์ อะตอมหนึ่งอะตอมใดเป็นผู้จ่ายอิเล็กตรอนแล้วมาใช้ร่วมกัน เรียกว่าพันธะโคออร์ดิเนตโควาเลนต์หรือเดทีฟบอนด์ไง อธิบายไปแล้วนะอย่าลืมนะตัวนี้เป็นตัวที่ต้องระวังเลย นะครับต่อไป30สารข้อใดทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินอ้าว สีแดงเป็นน้ำเงิน ลงท้ายด้วยงองู เห็นไหมแดงเป็นน้ำเงินลงท้ายด้วยงองูงองูก็ต้องเป็นด่าง ด่างแสดงว่าด่างเป็นเบส เพราะเปลี่ยนกระดาษมาจากแดงเป็นน้ำเงินเนี่ยดอเด็กเป็นงองูลงท้ายด้วยงองูก็ดอด่างแสดงว่าต้องเป็นด่าง ด่างก็ต้องเป็นออกไซด์ของโลหะจำหลักไว้ ออกไซด์คลอไรด์ซัลไฟด์ของอะโลหะละลายน้ำเป็นกรดหมด ของอะโลหะนี่ละลายน้ำเป็นกรดหมด แต่ถ้าออกไซด์ของโลหะ ออกไซด์ของอะโลหะละลายน้ำเป็นกรดยกเว้นน้ำนะเป็นกลาง ออกไซด์ของโลหะละลายน้ำต้องเป็นเบสหรือเป็นด่าง คลอไรด์ของหมู่1หมู่ 2A ละลายน้ำเป็นกลางหมู่3เป็นกรดซัลไฟด์ของหมู่1หมู่ 2A ละลายน้ำเป็นเบส หมู่3เป็นกรด แต่ของอะโลหะนี่เป็นกรดหมด นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่4ครับเป็นออกไซด์ของโลหะละลายน้ำต้องเป็นเบสเบสก็ หรือด่างเป็นด่างเนี่ยด่างทุกตัวต้องเป็นเบสนะครับเพราะนั้นด่างหรือเบสก็ต้องเปลี่ยนกระดาษมาจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงเป็นสีน้ำเงินครับเพราะลงท้ายด้วยงองูด่าง ทันนะครับ ต่อไป31ครับ เหตุใดจึงเรียกธาตุหมู่8ว่าแก๊สเฉื่อยครับมีสถานะเป็นแก๊สแน่นอนครับเพราะมันชื่อแก๊สเนี่ยมันก็ต้องเป็นแก๊สข้อ1ถูก ข้อ2มีเวเลเล็กตรอนเท่ากับ8ถูกไหมล่ะ ก็ถูกอีกเพราะแก๊สเฉื่อยหมู่8มันอยู่หมู่8ก็ต้องมีเวเล็กตรอนเท่ากับ8สิ พอ8แล้ว ทำยายากไหมยาก เป็นธาตุที่เสถียรไม่เกิดปฏิกิริยากับธาตุอื่นแต่ปัจจุบันนี้เราพบแล้วนะครับว่ามีเกิดปฏิกิริยาอยู่2ธาตุคือคริปตอนกับซีนอน คริปตอน Kr กับ Xe ไปทำยากับออกซิเจน หรือฟลูออรีน2ธาตุนี้นะออกซิเจนหรือฟลูออรีนเพราะออกซิเจนกับฟลูออรีนนั้นมีค่าอิเล็กโทรเนกาทีฟสูง มันสามารถไปดึงอิเล็กตรอนออกจากคริปตอนกับซีนอนได้เพราะขนาดอะตอมมันใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นจึงตอบข้อที่4ครับ ทันนะครับ ต่อไปครับข้อที่32ข้อใดใช้เป็นวัตถุดิบ ในเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของแหล่งพลังงานในโลก โอ้โหระวังนะตรงนี้นะ บ้านเราใช้น้ำมันน้ำมันแพงกลับไปใช้อะไรล่ะไบโอดีเซลไบโอดีเซลไปใช้อะไร ไปใช้แก๊สโซฮอล์ซึ่งเราจะพูดในบทต่อไปในเรื่องของปิโตรเคมีนะครับ แล้วก็ เราไปใช้พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์สิครับเห็นไหมครับที่เพชรบูรณ์เพชรบุรีคนย่างไก่ขายโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะภูมิชาวบ้านแท้ๆเลยนะครับแต่เราก็สามารถที่จะ ใน เตาปฏิกรณ์ปรมาณูได้เราก็ต้องใช้ธาตุกัมมันตรังสีครับ ธาตุกัมมันตรังสีที่เราใช้ก็คือ ยูเรเนียม238กับโพโตเนียม239ครับที่บรรยายไปแล้ว โคบอลต์60ไม่ได้ถนอมอาหารรักษามะเร็งแทนเรเดียมเรเดียมก็รักษามะเร็ง คาร์บอน14คำนวณอายุวัตถุโบราณ ติดตามกลไกของปฏิกิริยาเคมีไอโอดีน138ก็ตรวจมะเร็งต่อมไทรอยด์ฟอสฟอรัส32เห็นไหม ฟอสฟอรัสก็เป็นตรวจธาตุปุ๋ยของพืชเพราะปุ๋ยของพืชเป็นธาตุ NPK N ไนโตรเจน NP ฟอสฟอรัส K ก็โพแทสเซียมเห็นไหมก็ใช้ฟอสฟอรัส32เนี่ย ตรวจธาตุปุ๋ยของพืชเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่3ครับยูเรเนียมแพงนะฮะยูเรเนียมแพงนะครับ ของเราก็มีนะครับ ที่ หมู่บ้านประตูตีนหมาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับเคยไปสำรวจนะเคยไปสำรวจ นะปรากฏว่า ตอนเรียนนิวเคลียร์ที่จุฬาก็ปรากฏว่าไปสำรวจเพราะว่าที่หมู่บ้านประตูตีนหมาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนี่มีธาตุยูเรเนียมเราใช้แท็กเอ็ดนะครับเอาฟิล์มติดกับก้นถ้วย ที่ใส่น้ำอัดลมเนี้ยแล้วไปคว่ำไม่ต้องลึกเลยนะคว่ำ ได้เยอะแยะเลยนะครับ